ชอบมากเนาะพี่เนาะ
ชอบชอบมากเลยถูกใจอ่ะ
โอเค <laughs> ถูกใจเลย โอเคครับพี่ต้อมลูกค้าบอกถูกใจมาก
อือหือเดี๋ยวเจอใหม่ว่า
ปลื้มมากครับ ชอบมาก สวัสดีครับผมวันนี้ผมกร เอ็ม ซี เอ นะครับ ได้เอารถ CRF สามร้อย แอล มาส่งให้กับพี่นายที่บ้านบึงนะครับ อันนี้สั่งสร้างจากพี่ต้อมกระชายดำ ที เค ดี นะครับ เดี๋ยวพี่นายแกจะลองดูนะครับ ลองดูพี่ว่าเป็นยังไงนะครับ อืม มาแล้วครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เป็นไงบ้างครับพี่
เยี่ยม โอ้
เป็นยังไง
โห
ติดมือเลยไหมครับ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โห
ความรู้สึก
ดีมาก
อืม กับกับตอนที่พี่ซื้อมาตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหคนหน้ามือหลังมือเลย
อ๋อ โอเคครับ นี่นะครับ รถพี่นาย
โอ้
CRF สามร้อย แอล บ้านบึง พี่นายรับเป็นคนรับรถเรียบร้อยแล้วนะครับ
อือหือ ถูกใจอ่ะ
อ่า นี่นะครับ รถพี่นายครับ พี่พี่นายมีอะไรจะฝากถึงพี่ต้อมไหมครับ
โอ้ยทำได้ถูกใจมากครับ โอ้อย่างนี้มีติดตามครับ
อ่า <laughs> ชอบมากครับ
ชอบชอบเกิดต้องติดตามอย่างนี้
โอเคครับ
มีพวกจะส่งมาอีกหลายคันเลย อย่างเงี้ยถ้าเกิดมาอย่างนี้นะ
โอเคครับผม CRF สามร้อย แอล ที เค ดี ได้มาอยู่บ้านบึงอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ นี่นะครับ พี่นายรับที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
T K D Enduro Thailand.